ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาล้างบ่อปลาคราฟนะครับ บ่อปลาคราฟที่ตอนนี้ถูกเปลี่ยนสภาพให้เป็นบ่อปลาบึกนะครับผม ยังไม่ได้เอามาลงนะครับ ปรากฏว่า เอ่อ ไม่ที่บ้านก็ทำไว้ ก็ไม่มีคนดูแลนะครับ น้ำเขียวมากแล้วก็จะเสียด้วยนะครับ น้ำเสีย บ่อนี้ก็ ต้นทุนในการทำ สองพัน บาทนะครับผม ก็เริ่มเก่าแล้วนะครับ แต่ว่าก็คลาสสิกอีกแบบหนึ่งนะครับผม ผมก็จะต่อท่อน้ำทิ้งนะครับ ไว้ใต้สะดือบ่อนะครับ โดยก็โดยการต่อท่อออกไปทิ้งด้านนอกนะครับ หญ้าจะรกหน่อยนะครับ เพราะว่าด้านหลังเป็นพื้นที่สวนนะครับ ก็จะ เวลาที่ปล่อยน้ำทิ้งนะครับ ก็จะน้ำก็จะไหลไปเข้าสวนนะครับ สวนก็พืชผักสวนครัวพวกตะไคร้พวก เอ่อ มะนาวอะไรเงี้ยครับ มีทุกอย่างนะครับ ตัวนี้เป็นประตูเปิดปิดน้ำนะครับ วาล์วเปิดปิดน้ำ เวลาน้ำเสียผมก็ผมก็จะปล่อยน้ำออกทางนี้นะครับ น้ำก็จะไหลไปเข้าสวนนะครับ จากไปดูที่บ่อนะครับ น้ำไหลแรงมากก็จะใช้เวลาไม่นานนะครับ น้ำก็จะออกจากบ่อนี้จนหมดเหลือแต่ตัวปลานะครับโอเค เดี๋ยวถ้าน้ำหมดผมก็จะถ่ายวิดีโอให้ดูอีกช็อตหนึ่งนะครับผม ช็อตนี้พอแค่นี้ก่อนครับ ติดตามช็อตถัดไปนะครับผม แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอเวลาเอาน้ำออกก่อนนะครับ เจอกันใหม่ครับ ว้าว ปลาสงสัยตกใจน้ำมันเริ่มที่จะผิดปกตินั่นคือน้ำไหลออกอย่างรวดเร็วนะครับ ตามสัญชาตญาณของปลาเขาก็จะรู้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม